ครับก็สวัสดี ท่านผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ตลอดจนนักเรียนโรงเรียนวัดศรีสุขที่น่ารักทุกคน นะครับ แล้วก็เพื่อนข้าราชการครูบุคลากรโรงเรียนวัดศรีสุข ทุกๆท่าน นะครับ ก็อย่างที่เราได้ทราบกันดีนะครับ ว่าช่วงนี้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ที่กำลังระบาดกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ตามที่เราได้รับทราบกันนะครับ กรุงเทพมหานคร ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ จากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับ ได้ส่งต่อมอบนโยบาย ให้กับทางสำนักการศึกษานะครับท่านเกรียงไกรจงเจริญนะครับ ที่ดูแลในเกี่ยวกับการจัดการศึกษาของกรุงเทพมหานคร นะครับ แล้วก็ส่งต่อแนวนโยบายนี้ให้กับโรงเรียนกรุงเทพมหานครทุกๆโรงเรียนนะครับ โดยเฉพาะนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาใน ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ส่งต่อให้กับทางผู้อำนวยการเขตจอมทอง หรือผู้อำนวยการเขตทุกๆสำนักงานเขตนะครับ ส่วนเขตจอมทองก็จะเป็นท่านผู้อำนวยการ สุพรคุ้มวงนะครับ ที่ท่านก็เป็นห่วงเป็นใยในการจัดการศึกษา นะครับกำชับแนวนโยบายในการจัดการศึกษาในช่วงนี้นะครับ ให้กับทางโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครทุกๆโรงเรียนนะครับ ส่วนโรงเรียนวัดศรีสุขนะครับกระผมนายระวิสุทธิเสงี่ยมนะครับ ผู้อำนวยการสถานศึกษาก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ได้รับมอบนโยบายจากผู้บริหารระดับสูงดังที่ได้กล่าวมาในเบื้องต้น นะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองอย่างไรให้ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับ เพราะว่าโควิดนี้ยังอยู่กับเรา ค่อนข้างอีกนานนะครับ ตามที่เป็นข่าวนะครับ แต่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เราเป็นห่วงกันเรื่องความปลอดภัยเรื่องของสุขภาพนะครับ ถือว่ามีความสำคัญและมีความจำเป็น โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับ ได้มีการประกาศหยุดเรียนในช่วงสถานการณ์โควิดด้วยเหตุพิเศษนะครับ ในฉบับที่สามฉบับที่สี่เนี่ยนะครับ ก็คือยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นที่โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการกับผู้ปกครองนะครับ ให้กับนักเรียนได้มีโอกาสได้ไม่เสียเวลาหรือเสียโอกาสในการจัดการศึกษาหรือว่าในการที่จะเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ อย่างที่เราได้มีการพูดคุยกันก็คือข้าราชการครูของเราได้มีความพร้อมนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ในการเตรียมรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เพื่อให้เด็กของเราเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้ตามหลักสูตรนะครับ เป็นไปตามหลักสูตร แล้วก็ด้วยความเข้มข้นในช่วงระยะเวลานี้นะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับ ก็จะมีเรื่อง สามสี่ เรื่องด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการสอนแบบ on air on hand ออนไลน์ onsite นะครับ ที่ท่านผู้ปกครองก็รู้สึกว่าคุ้นชินกับสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างดีนะครับ หลายคนเนี่ยหลายท่านก็ตระหนักและให้ความสำคัญและให้ความสนใจนะครับ ซึ่ง นักเรียนของเราก็เช่นเดียวกันนะครับ รู้สึกว่า ช่วงนี้จะมีการปรับตัวกันได้แล้วนะครับ ที่มีการเรียนในรูปแบบต่างๆที่เกิดขึ้นดังที่ได้กล่าวมาในเบื้องต้น นะครับนะครับ ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกระผมได้มีการติดตามพบปะพูดคุยกับเพื่อนข้าราชการครู ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะสายปหกเนี่ยผมมีโอกาสได้เข้า ร่วม ในการที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอน นะครับ สามารถที่จะพบปะผู้ปกครองนักเรียนนะครับ เห็นกระบวนการในการทำงานของข้าราชการครูในสายป หก เนี่ยในเบื้องต้นก็รู้สึกขอบคุณผู้ปกครองนะครับ ชื่นชมใน คุณครูและก็ผู้ปกครองนักเรียนนะครับ ที่ได้ให้ความสำคัญและก็ตระหนักสามารถเรียนรู้ได้ ในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีได้เป็นอย่างดีนะครับ โรงเรียนของเราได้มีการสรุปรวบรวมนะครับ ในเรื่องของการจัดทำสรุปในรอบในสัปดาห์นะครับ ว่าคุณครูเนี่ยสามารถที่จะสอนอะไรไปบ้าง นักเรียนเรียนไปอะไรไปบ้าง มีการส่งงานกี่คนกี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละกลุ่มสาระในแต่ละรายวิชานะครับ คุณครูก็มีการสรุปให้กับทางฝ่ายบริหารเพื่อทราบนะครับ ว่าเป็นรายงานการจัดการเรียนการสอนนะครับ เพื่อที่เราจะได้รับทราบแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาและช่วยเหลือกันต่อๆไป นะครับ ซึ่งก็ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ก็ในคิดว่าในช่วงระยะเวลาต่อๆไปเนี่ยนะครับ อีก สิบสี่ วันหรือ สิบห้า วันที่จะมีการเปิดการเรียนการสอนเนี่ย เราก็ได้มีการแต่งตั้ง พนักงานครูนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากคุณครูประจำชั้นแล้ว คุณครูพิเศษแล้วนะครับ ที่ผู้ปกครองนักเรียนเนี่ยสามารถเข้าถึง แล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ สอบถามปัญหาแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของการเรียนการสอน หรือว่าคำแนะนำอื่นๆที่เป็นประโยชน์กับผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ ก็ได้ดำเนินการกันอยู่แล้วนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยโรงเรียนได้แต่งตั้งคุณครูสองท่านด้านวิชาการคุณครูทานทิพย์วรรณทวี แล้วก็คุณครูชัยสิทธิ์พิษเพลงก็สามารถที่จะ ให้คำตอบกับผู้ปกครองได้นะครับ ในระดับที่เชื่อถือได้นะครับ เพราะว่าทั้งสองท่านนั้นได้มีการประสานงานกับทางฝ่ายบริหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผมแล้วก็ท่านรองเนตรนุ่มบุญนำก็จะมีการพูดคุยอัปเดตข้อมูลกันอยู่เรื่อยๆเนืองๆโดยต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าว่าผู้ปกครองท่านใดนะครับ มีข้อคำถาม นอกเหนือจาก ที่จะโรงเรียนได้มีข้อมูลหรือเสนอแนะไปบ้างแล้ว ที่ว่าผู้ปกครองมีข้อเสนอแนะต่างๆที่เป็นประโยชน์ โรงเรียนก็ยินดีนะครับ เพื่อที่เราจะได้ช่วยกันแก้ไขและพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียนของเราและผู้ปกครองของเรานะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เรื่องของการรับนมช่วงปิดภาคเรียนเนี่ยก็ก็ยังมีมาต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อมูลที่ผู้ปกครองได้รับนะครับ ว่ามารับนมวันไหนช่วงไหนเวลาใดนะครับสายชั้นไหนปอใดมารับอะไรอย่างไรเนี่ยก็สามารถสอบถามได้ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ผู้ปกครองก็จะรับทราบจากคุณครูประจำชั้นอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีการแจ้งผู้ปกครองเป็นระยะระยะนะครับ ส่วนแบบฝึกเช่นเดียวกันนะครับ อนุบาลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบ on hand นะครับ ก็จะมีการแจกใบงาน อะไรสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นเรื่องของการฝึกหรือการเขียนการคัดของเด็กอนุบาลปฐมวัยเนี่ยก็จะอีกรูปแบบหนึ่งก็สามารถแจ้งมาทางสายอนุบาลได้นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ โรงเรียนก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ อย่างที่นำเรียนว่า เราเป็นห่วงเป็นใยท่านนะครับกรุงเทพมหานครผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองนะครับ ท่านเกรียงไกรเทียวเจริญสำนักการศึกษาท่านผู้อำนวยการเขตจอมทองนะครับ ท่านสุพรคุ้มวงศ์บุคลากรโรงเรียนวัดศรีสุขทุกท่านเป็นห่วงเป็นใยท่านนะครับ อีกนิดนึงครับก่อนที่จะมีการเปิดภาคเรียนนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ในเรื่องของการดูแลนะครับ ก็กำชับฝากกันดูแลนิดนึงนะครับ ก็วัดตรวจอุณหภูมิร่างกายทุกๆวันนะครับ ให้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ ไปไหนมาไหนก็สวมใส่หน้ากากนะครับ ล้างไม้ล้างมือนะครับ ด้วยเจลแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้รักษาระยะห่างนะครับ ห่างกันมากเท่าไหร่ก็ได้ยิ่งดีนะครับ ถ้าไม่มีอะไรไปไหนมาไหนท่านก็ อยู่บ้านนะครับ หยุดเชื้อนะครับ เพื่อชาติ แล้วก็สถานการณ์โควิดก็ จะค่อยๆเดินจากพวกเราไปนะครับ ตรงนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ โอกาสนี้นะครับกับผมนายรวิสุทธิเสงี่ยมนะครับ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดศรีสุขก็อยากจะประชาสัมพันธ์บอกกล่าวพูดคุยกับผู้ปกครองด้วยความเคารพวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ให้กำลังใจทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ